สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP 803 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 084-915-8065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่ เพิ่มเพื่อนโดยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้นะคะพี่EP 803 ค่ะพี่จ๋าเช้าวันที่ 20 เมษายน 2568 ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาพี่ได้รับชมกัน 1 ชุดค่ะพี่ หมายเลขที่ 1 เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี 19 รุ่นสร้างบารมีค่ะพี่จ๋า พ่อคูณเก่าสวยนะคะพี่หลวงพ่อคูณค่ะ มีร่องรอยกันจานค่ะพี่จ๋า ตอกโค้ดนะคะพี่หลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี 19 ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ มีร่องรอยการจานหน้าหลังค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อคูณนะคะพี่ หมายเลขที่ 1 ค่ะพ่อคูณปี 19 มีรอยจานต่อโค้ดแบ่งปัน 700 บาทค่ะ หมายเลขที่ 2 เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี 12 ค่ะพ่อคูณปริสุทโธค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2512 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณหมายเลข 2 ค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ พ่อคูณหมายเลข 2 ปี 2512 ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อคูณปี 12 แบ่งปันอยู่ 700 บาทหมายเลข 2 ค่ะ หมายเลข 3 เป็นชินราชใบเสมานะคะพี่จ๋าเนื้อตะกั่วนะคะพี่นี่ค่ะ มีคราบสนิมแดงนะคะพี่จ๋า เนื้อชินตะกั่วค่ะพี่มีคราบสนิมแดงโผล่ขึ้นมาโชว์ค่ะพี่จ๋า เก่าๆนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันเลยค่ะพี่หมายเลขที่3ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC อยู่600บาทค่ะหมายเลข4เป็นพระปิดตาวัดโคนอนเนื้อตะกั่วค่ะพี่ ปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าวัดโคนอนค่ะ หมายเลขที่4นะคะพี่หมายเลข4เก่าสวยองค์เล็กค่ะ นี่ค่ะด้านหลังมีโค้ดค่ะพี่จ๋า3หมายเลขที่4ค่ะพี่จ๋าพระปิดตาวัดโคนอนค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC เลยค่ะปิดตาวัดโคนอนเนื้อตะกั่วนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะหมายเลขที่5เป็นรูปหล่อโบราณค่ะพี่จ๋ารูปหล่อโบราณหลวงพ่อเขียววัดเสาธงทองค่ะ เป็นรูปหล่อโบราณค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเขียวค่ะ หลวงพ่อเขียววัดเสาธงทองค่ะพี่ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ FC เลยค่ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเขียวหมายเลข5ค่ะแบ่งปันที่600บาทค่ะหมายเลข6เป็นหลวงปู่ทวดปี24ค่ะพี่จ๋า ปู่ทวดเนื้อว่านปี24ค่ะพี่เนื้อเก่าสวยค่ะ ปู่ทวดเนื้อว่านปี24ค่ะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่6แบ่งปันอยู่600บาทค่ะหมายเลข7เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข7ค่ะ พ่อเงินนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่7ค่ะพี่เป็นรูปหล่อเก่าๆค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลข7ค่ะพี่แบ่งปันพี่ FC อยู่ที่600 บาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แม่บ้านพูดง่ายคุยง่ายต่อรองได้นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่8ค่ะพี่เป็นรูปหล่อพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะ เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่จ๋าเนื้อมาเก่าๆค่ะพี่ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่8ค่ะ แบ่งปันพี่ FC อยู่ที่600 บาทเก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะหมายเลขที่9เป็นเหรียญ หลวงพ่อเขียนสำนักขุนเนนค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเขียนค่ะพี่จ๋าพ่อเขียนสำนักขุนเนนค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะพี่ พ่อเขียนหมายเลข9ค่ะหลวงพ่อเขียนสำนักขุนเนนค่ะ เก่าสวยเลยค่ะ ด้านหลังนะคะพี่จ๋าเป็น พระพุทธชินราชนะคะพี่ หลวงพ่อเขียนสำนักขุนเนนค่ะพี่หมายเลขที่9แบ่งปันอยู่ที่700 บาทค่ะ10เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งลงยาค่ะพี่2481นะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อดิ่งลงยาค่ะ2481ค่ะพี่จ๋าเหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานหลวงพ่อดิ่งค่ะ หมายเลขที่10นะคะพี่หมายเลข10เก่าสวยหลวงพ่อดิ่งนะคะพี่จ๋าลงยาเก่าๆค่ะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข10ค่ะแบ่งปันอยู่ที่700 บาทค่ะ11เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ2470ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่หมายเลข11พ่อเดิม2470ค่ะพี่เสมาพ่อเดิมนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ เก่าสวยค่ะพี่หมายเลข11นะคะพี่จ๋า11แบ่งปันที่700 บาทค่ะ12เป็นพระปิตาเนื้อเมฆพัดค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อเดิมค่ะพี่ หลวงพ่อเดิมเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ เป็นพิมพ์สองหน้าค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่พระปิตาเนื้อเมฆพัดค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่ที่600 บาทหมายเลข12ค่ะ13เป็นเหรียญหลวงพ่อเจือค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเจือวัดกลางบางแก้วปี34ค่ะพี่รุ่นแรกนะคะ เหรียญหลวงพ่อเจือนะคะพี่จ๋าวัดกลางบางแก้วค่ะพี่ เป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะ2534ค่ะพี่รุ่นแรกนะคะพี่จ๋าวัดกลางบางแก้วหลวงพ่อเจือค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่700 บาทนะคะพี่หมายเลข13ค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเจือวัดกลางบางแก้วค่ะ 14เป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลข14ค่ะ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่สมเด็จเก่าค่ะ หมายเลขที่14ค่ะพี่ ลักแดงๆร่อนๆค่ะพี่จ๋า เก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ปิดทองไว้นะคะ เก่าสวยหมายเลข14ค่ะ แบ่งปันเลยค่ะพี่หมายเลข14แบ่งปันพี่ FC อยู่ที่600 บาทค่ะ15เป็นสมเด็จเก่าพิมพ์ปกโพค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์ปกโพหมายเลขที่15นะคะพี่ ถูกใจสนใจพี่ๆท่านใดค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ นี่ค่ะเป็นหมายเลข15เนื้อมาเก่าๆค่ะพี่จ๋ามวลสารมีมาประปรายค่ะแบ่งปันนะคะพี่หมายเลข15 600 บาทค่ะ16เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่จ๋าหมายเลข16ค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าหมายเลข16ค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC เลยค่ะพี่จ๋า16นะคะแบ่งปันอยู่ที่สมเด็จเก่า600 บาทค่ะพี่จ๋า พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่ยังไงรบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะสะดวกปลายทางค่ะพี่ทิ้งที่อยู่ไว้นะคะเดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะหมายเลข17เป็นวัดเกตค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตค่ะ เนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่17ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลข17เก่าสวยนะคะวัดเกตแบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะ18เป็นพิมพ์เส้นได้พร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้มาในเลี่ยมค่ะพี่ เลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋าเนื้อมาแบบนี้ค่ะ พระสมเด็จหมายเลข18ค่ะพี่จ๋าเป็นพิมพ์เส้นได้ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่จ๋า1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะยังไงติดต่อกันเข้ามานะคะพี่พูดง่ายคุยง่ายต่อรองได้ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลข18แบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะ19เป็นรูปหล่อหลวงปู่รอดวัดบ้านไพรค่ะพี่ รูปหล่อหลวงปู่รอดค่ะพี่จ๋าปู่รอดวัดบ้านไพรค่ะ นี่ค่ะพี่ หลวงปู่รอดวัดบ้านไพรค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่600 บาทหมายเลข19ค่ะพี่รูปหล่อหลวงปู่รอดวัดบ้านไพรค่ะอ่ะ20เป็นเหรียญหลวงพ่อเอมรุ่นแรกค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อเอมนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้ออันปาก้าค่ะ พ่อเอมรุ่นแรกค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อเอมเนื้ออันปาก้านะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าพ่อเอมรุ่นแรกนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้ออันปาก้าแบ่งปันที่700 บาทค่ะ21ค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อบุญวัดน้ำใสค่ะหลวงพ่อบุญวัดน้ำใสนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เหรียญเก่านะคะพี่จ๋าสภาพมาแบบนี้ค่ะพี่ อุตรดิตถ์นะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อบุญวัดน้ำใสค่ะหมายเลข21ค่ะพี่ นี่ค่ะด้านบนมีร่องรอยการจานนะคะพี่จ๋าอักขระลายยันมาเต็มเลยค่ะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อบุญวัดน้ำใส700 บาทค่ะ22เป็นพระกิ่งครองตะเคียนค่ะพี่จ๋ากิ่งครองตะเคียนนะคะพี่เนื้อมาเก่าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระกิ่งครองตะเคียนค่ะ ยันหลังมาชัดสวยเลยค่ะพี่ นี่ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋ากิ่งครองตะเคียนค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC ค่ะหมายเลข22 600 บาทค่ะ23เป็นเหรียญปรกนะคะพี่จ๋า ปรกหลวงปู่ศรีรุ่นแรกค่ะพี่ หลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะคะพี่จ๋าเป็นปรกรุ่นแรกค่ะ เนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋า ปรกมะขามเล็กๆนะคะพี่หลวงปู่ศรีรุ่นแรกค่ะ นี่ค่ะด้านหลังมาแบบนี้ค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC อยู่ที่600 บาทหมายเลข23ค่ะอ่ะ24ค่ะพี่จ๋าเป็นปรกหลวงปู่ทิมค่ะปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จ๋า ปรกมะขามหลวงปู่ทิมค่ะพี่ องค์เล็กเก่าสวยค่ะพี่จ๋า ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ นี่ค่ะ ปรกมะขามหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC หมายเลข24 600 บาทค่ะ25เป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่จ๋า ผงสุพรรณเก่าสวยเลยค่ะ ผงสุพรรณหมายเลข25ค่ะพี่ เนื้อเก่าสวยแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่600 บาทค่ะ26เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะพี่จ๋าพ่อเกษมปี16ค่ะพี่หลวงพ่อเกษมเป็นเหรียญระฆังค่ะ เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมค่ะพี่จ๋า ปี2516ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่หมายเลข26เหรียญระฆังค่ะ พ่อเกษมลำปางนะคะพี่จ๋า ปี2516ค่ะ ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่ รบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่จ๋าสามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะหมายเลข26เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมแบ่งปัน700 บาทค่ะ27เป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างปี2516ค่ะ หลวงพ่อสว่างนะคะพี่จ๋า หมายเลข27เหรียญหลวงพ่อสว่างค่ะ ปี 2516 ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่พอสว่าง700 บาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่แม่บ้านพูดง่ายคุยง่ายต่อรองได้ค่ะยังไงติดต่อกันเข้ามาค่ะ28เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าปี 2511 ค่ะ พร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่โต๊ะปี 2511 ค่ะ ปู่โต๊ะลงยาค่ะพี่จ๋าเอ้ย พร้อมเลี่ยมลงยาค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะพี่ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะพี่ อายุ 82 ปีนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋านี่ค่ะด้านหลังมีพศบอกค่ะพี่ 2511 ค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋ามาพร้อมเลี่ยม700 บาทหมายเลข 28 ค่ะ 29 เป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่จ๋าเนื้อนี่เก่านะคะพี่ สมเด็จขาโต๊ะค่ะพี่จ๋าขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะค่ะ นี่ค่ะหมายเลข 29 นะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่สมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะเนื้อเก่าสวย600 บาทค่ะ30เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อฉุย2465ค่ะหลวงพ่อฉุย2465นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญฉลุค่ะพี่ เก่าค่ะพี่จ๋าเหรียญฉลุหลวงพ่อฉุยค่ะ พ่อฉุย2465นะคะพี่ หมายเลขที่30ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญฉลุค่ะพี่เก่าๆนะคะ หลวงพ่อฉุยค่ะ แบ่งปันพี่ FC 600 บาทค่ะ31เป็นพระซุ้มกอค่ะพี่ซุ้มกอเก่าสวยหมายเลข31ค่ะ แบ่งปันเลยค่ะพี่จ๋า พระซุ้มกอค่ะพี่ เก่าๆนะคะ แบ่งปันพี่ FC 600 บาทหมายเลข31ค่ะ32เป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยค่ะ สมเด็จแหวกม่านหลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋า เนื้อมาแบบเก่าค่ะพี่ นี่ค่ะแหวกม่านพ่อกวยค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยนะคะพี่ด้านหลังเป็นรูปเหมือนค่ะ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่32 600 บาทค่ะ33เป็นพระถ้ำเสือค่ะพี่จ๋าถ้ำเสือพิมพ์เล็กค่ะพี่คราบความเก่านะคะพี่จ๋า มาเก่าๆค่ะพี่พระถ้ำเสือค่ะ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่ถ้ำเสือองค์เล็กพิมพ์เล็กค่ะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข33 600 บาทค่ะ34เป็นปิดตาหลวงปู่ไข่หลังยันค่ะพี่พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานนะคะพี่จ๋าพระปิดตานะคะพี่ เป็นการเลี่ยมใช้งานค่ะพี่จ๋าปิดตาหลวงปู่ไข่ค่ะ พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะเนื้อหาหลังนะคะพี่จ๋ามียันมาค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC อยู่600 บาทหมายเลข34ค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่หมายเลข35เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมค่ะพี่ นี่ค่ะองค์เล็กนะคะพี่จ๋าองค์เล็กๆค่ะพี่ พระปิดตาหลวงปู่ทิมค่ะ วัดละหารไร่นะคะพี่หมายเลขที่35ค่ะพี่จ๋าด้านหลังมีรูปเหมือนมีชื่อ หลวงปู่ทิมค่ะ หมายเลข35ค่ะพี่แบ่งปันอยู่600 บาทค่ะ36เป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กค่ะนางพญาเก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นองค์เล็กเนื้อออกแดงๆแบบนี้ค่ะ มีมวลสารมาค่ะพี่จ๋าพระนางพญาค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลข36แบ่งปัน600บาทค่ะ วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 084-9158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิป EP 803 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า